ยวกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นข่าวแรกกันกับข่าวดีๆกันก่อนค่ะพสกนิกรชาวจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ต่างเดินทางมารอเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่เสด็จมาพร้อมกันกับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในโอกาสทรงวางศิลาฤกษ์เปิดศาลนะคะของจังหวัดสุโขทัยค่ะ ประชาชนชาวสุโขทัยต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเดินทางมารอรับเสด็จตามเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ที่จังหวัดสุโขทัยในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัยแม้ว่าตลอดทั้งวันในวันนี้สภาพอากาศจะค่อนข้างร้อน แต่ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางมาของพี่น้องประชาชน ยังคงมีประชาชนเดินทางมารอเฝ้ารับเสด็จกันอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะมีประชาชนหลายพันคนตลอดเส้นทาง เสด็จพระราชดำเนิน ภายในผืนแผ่นดินรูปหัวใจ ทุ่งทะเลหลวงของจังหวัดสุโขทัย
ขณะเดียวกันจะมีจุดบริการต่างๆ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และจิตอาสา คอยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน มีทั้งจุดบริการคัดกรอง ตามมาตรการป้องกันโควิด -19 การเตรียมสถานที่เต็นท์บริการประชาชนรอเฝ้ารับเสด็จ มีจุดบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทาน บริการน้ำดื่มและโรงครัวพระราชทาน บรรยากาศนะคะเต็มไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งประชาชนต่างบอกว่ารู้สึกดีใจ ใจจดใจจ่อที่จะได้ชมพระบารมีของพระองค์ท่าน เพื่อเป็นความสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวค่ะ
ความรู้สึกภาคภูมิใจเพียงยิ่งที่ได้มาเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระ ราชินีนะครับจิตอาสาพระราชทานก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นผู้ให้และผู้รับนั้นก็มีความสุขสำหรับในเรื่องของงานจิตอาสาพระราชทานก็จะทำงานต่อไปครับในเรื่องงานจิตอาสาพระราชทานครับ
หน้าที่มาให้ประจำอยู่ที่จุดปฐมพยาบาลค่ะ ก็มีความรู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้
ครับวันนี้พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยมีความยินดีและปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินี เสด็จ มา ให้พวกเราได้ชมพระบารมี
ในโอกาสนี้นะคะขอเชิญชวนคุณผู้ชมนั้นนะคะเฝ้ารอรับเสด็จได้ตั้งแต่ในช่วงของเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ